ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะก้องซดค่ะ
สวัสดีครับ พชร์มูนะครับ
โอ้โหพี่พศวันนี้เพียบเลยเมนู
ใช่เราไปพาไปเที่ยวงานลิ้นติดโปรแฟร์นะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่
ใช่ วันนี้วันที่ 2ละที่ 2 ละ
ที่ 2 เมื่อวานนี้วันแรกนะครับที่
ค่ะ
The Mall Rice Store บางกะปินะครับที่ชั้น
บางกะปิ
G นะครับเราจะมีงานไปถึงวันที่1พฤษภาคมเมื่ออาทิตย์หน้านะครับงานนี้
ค่ะ ค่ะ
ท่านที่ชอบทานอาหารชอบซื้อของฝากของกินนุบนิบนุบนิบใครที่ชอบกินหรือว่าใครที่ชอบเดินดูก็ไปดูกันได้ดูแล้วก็ต้องซื้อด้วยนะครับเพราะว่างานลิ้นติดโปรแล้วเนี่ยแปลเนี่ยเอาอะไรนะงานอะไรนะ
อร่อยอร่อย ใช่ ใช่ <laughs> งานลิ้นติดโปรแฟร์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าช้อปชิมชิลมีเป็นพันเมนูพี่พอทั้งแบบของกินข้าวหวานแล้วยิ่งกว่านั้นนะพี่ปีนี้มีกิจกรรมด้วย
ใช่ เขามีโปรดวงดี
ใช่อิ่มหนำสำราญ
อิ่มหนำสำราญคือพบกับหมอดูชื่อดังเยอะแยะสลับผลัดเปลี่ยนมานั่งดู ใน
ในงานเลย
งานลิ้นติดโปรกันตลอดทั้งปีนะครับท้องอิ่มดวงดีต้องไปลิ้นติดโปรแฟร์นะครับ
ใช่ ซึ่งวันนี้นะคะคุณหมอดูเนี่ยจะมาประจำการตั้งแต่เที่ยงจนถึง6 โมงเนาะวันนี้เป็นคิวของหมอเชอเปเวอร์ พี่พศก็เคยดูดวงกับเขาอยู่
ใช่แล้ววันที่27อาจารย์ไผ่นางฟ้าประกาศิต
28 อาจารย์นำเสกบุคคลค่ะ29 หมอฝ้ายเมจิกควีนนะคะอังคารที่30 หมอแก้วแม่นชัวร์พุธที่1แทมมี่อาจารย์แทมมี่นะคะเมจิกทาโร่แล้วก็พบกับหมอเจมส์คลอง6นะคะดูไปด่าไปได้ทุกวันกติกาง่ายๆนะคะกับการที่คุณจะเช็คดวงเนี่ยก็คือช้อปปิ้งในงานนะคะของกินของใช้อะไรประมาณนี้500 บาทขึ้นไป
แล้วก็ดูดวงได้
ดูดวงได้เลยแต่ทีนี้พี่พศ
นะครับฮะ
ตรงหน้าเรา เพียบไปหมดเลย
เพียบไปหมดเพราะว่า
มาที่ร้านแรกเลยมาพี่พศ
เป็นงานแฟร์ที่มีของอาหารเกือบพันชนิดนะครับร้านเกือบ 100-200 ล้านนะครับเยอะมากไปเดินเลยใกล้ๆใครอยู่แถวเดอะมอลล์บางกะปิไปเลยคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาไปเดี๋ยวนั้นเลย
จริง เยอะมาก เยอะมากคือในงาน ใช่ ทำครอบครัวไปเลยทีนี้เนี่ยเรามาแนะนำเมนูที่อยู่ในงานก่อนดีกว่านี่เป็นแค่ตัวอย่างพี่พศ
ใช่ ร้านแรกเลยร้านหญิงบายเชฟบอลนี่ที่เคยมาออกรายการเราแล้ว
เย้ นี่ต้องบอกนี่ตรงด้านหน้าเลย
นี่ เป็นเขาเรียกอะไรนะเนี่ย
คือเป็นมัสมั่น
ไม่อันเนี้ย
ข้นๆเลยจิ้มกับหมั่นโถ
มันโถ
จะมีแบบไก่กับแบบเนื้อ
นี่มัสมั่นไก่
ค่ะ
แล้วมัสมั่นเนื้อ
เนื้อ
แล้วมันโถจิ้มเลย
ใช่
แต่ที่ร้านเขามีอีกหลายอย่างไม่ได้ขายเท่านี้ในร้านของหญิงเนี่ย
ใช่ค่ะ จะมีทั้งแบบทอดแบบนึ่งนะคะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่ามัสมั่นหมั่นโถเนี่ย2ลูก119 บาทมัสมั่นไก่แล้วก็หมั่นโถอีก2ลูกนะคะ109 บาทมัสมั่นเนื้อตุ๋นกินกับข้าวเป็นกับข้าวนะ79 บาทเองพี่พศ
ใช่
พูดแล้วก็ชิมมา
แล้วเชฟบอลจากอะไรนะรายการอะไรนะเชฟบอลนั่นแหละมาสเตอร์เชฟมายืนอยู่หน้างานเลยมาปรุงเองให้กินกันเลยนะครับสองน้ำพริกกากหมูเจ๊
ราสเกะ ใช่ นี่
น้ำมนต์เหรอ
เจน้ำมนเจน้ำมนนี่น้ำพริกกากหมูนี่ก็แซ่บมากนะคะต้องบอกเลยว่าฮิตมากใน
เจ๊น้ำมนต์
TikTok นะคะ
ส่งตรงจากขอนแก่นเลยน้ำพริกกากหมูต้นตำรับนะครับอร่อยคำโตๆไม่แข็งไม่เหนียวไม่เหม็นหืน
ใช่
แซ่บเครื่องหนักแน่น น้ำพริกกากหมูต้มยำโอ้มีหลายอันน้ำพริก
ต้องบอกก่อน
หนังไก่กรอบนะครับกระปุกละ100เองโปรโมชั่นพิเศษในงานซื้อ3แถม 1เลิศนะครับ
โอ้ยเลิศ แล้วต้องบอกเลยว่ามีเยอะมากนะคะยังไงก็ไปดูแล้วกันในงานนี้แล้วต่อไปพี่พศ
น้ำพริกหนุ่มทรงเครื่องไส้แตกนี่โอ้น่าทานมาก
น้ำ เป็นพริกหนุ่มนะคะยัดไส้นะคะไส้หมูน้อยไปย่างไฟหอมๆเลยก็มีเผ็ดเบาๆด้วย
ราคาชิ้นละ20 บาทฉ่ำชิ้น50นะครับโป
เฉพาะงานนี้นะคะโปรนี้นะคะ
รโมชั่นเฉพาะที่งาน
แล้วต่อมาเลยค่ะ
หมูยอวชาริสาโอ้อันนี้อร่อย
อร่อยมาก
เดินไปชิมไปนะแต่ต้องซื้อเขาด้วยนะเพราะเขาให้ชิมเยอะมากร้านเนี้ย
ใช่อร่อยจริงค่ะเพราะว่าของเด็ดของร้านนะคะมีทั้งหมูยอ
เขามีรสพริกไทยดำ
ใช่
หมูยอรสพริกไทยหนังหมู หมูยอรสกะเพรา
เย่
แล้วก็เมนูเด็ดยำหมูยอหมูยอทอดหมูยอนึ่งไม่มีส่วนผสมของแป้ง ไปเลยเฉพาะงานนี้ซื้อ10 แพ็คฟรี1แพ็ค
โอ้เลิศมากคุ้มมากนะคะ
ไปก็ซื้อด้วยนะอย่าไปชิมของเขาฟรีเพราะว่าของซื้อของขาย
<laughs> ใช่ของอร่อยนะคะต้องซื้อกลับไปกินไปฝากคนที่บ้านด้วยสุดท้ายเป็นเมนเต้าหู้
แม่เล็กเต้าหู้ทอดนี่โอ้ท่านผู้ชมใครที่ชอบทานของทอดนี่
นู่นทางนู้นเลยของพี่พศ
น่ากินแล้วน้ำจิ้มรสเด็ดโอ้แบบไส้เผือกเต้าหู้เต้าไอ้เผือกมีเยอะแยะฟองเต้าหู้แล้วนำไปทอดโอ้แบบเนี้ยชุบฟองเต้าหู้แล้วนำไปทอดน่ากินน้ำจิ้มน่ากินมากยังมีปอเปี๊ยะทอดไส้หอมๆได้ลองนะครับปอเปี๊ยะ4
เผือกมีหมด อุ้ยน่ากินมาก
ชิ้น 60
ค่ะ เต้าหู้ทอดเนาะ
เต้าหู้ก็ 4 ชิ้น60เผือกก็4ชิ้น60คือทุกอย่าง4ชิ้น60หมดนะครับ
คือไปดูได้เลยในงานนี้เนาะ
ไปดูกันเลยงานเริ่มเปิดตั้งแต่10 โมงจนถึงห้างปิด 2 ทุ่มนะครับก็ไปกัน
ใช่ ห้างปิดอ่ะ งานนี้นะคะ มีโปรทุกร้านทุกร้านนี่มีโปรหมดเลยนะคะแล้วก็คุณกำเงินไป100คุณก็ได้อาหารอิ่มอะไป1,000ก็กินได้ทั้งครอบครัวเลยเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปนะคะและที่งานในกิจกรรมเนี่ยโปรดวงดีอิ่มหนำสำราญอย่าลืมนะคะช็อปครบ500 บาทสามารถดูดวงได้ฟรีกับหมอดูชื่อดังทุกวัน
ครับผม
ราคาจับต้องได้ด้วย
นะครับ
เรามาคุยกันเรื่องปะปะโตฟูกันต่อเป็นน้ำเต้าหู้นะคะจากถั่ว5สีเลยตรงนี้เลยนะคะมีถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วแดงถั่วดำและถั่วขาวเข้มข้นมากนะคะ1คำนี่หอมฟุ้งไปทั้งปากเลยน้ำเต้าหู้เนี่ยมีทั้งหมดนะคะ3รสมีรสดั้งเดิมน้ำตาล 2% เองนะคะฝาสีเหลืองมีฝาสีขาวมีฝาสีดำด้วยน้ำข้าวโพด
ปลาสีทอง
น้ำข้าวโพด 100% ก็มีผลิตจากข้าวโพดนะคะพันธุ์ sweet corn นะคะจากปทุมธานีไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียมไม่มีนมผงไม่มีวัตถุกันเสียราคานะคะ250 มิลลิลิตรนะคะราคาเพียง50 บาทเอ้ยราคาเพียง40เนาะแต่ถ้าเกิดโปรในงานเนี่ยซื้อ 3ขวด
3 ขวด 100
3ขวด100เอง
อันนี้เจ๊แม็กเว้ยเฮ้ยขนมปังนะครับนี่อันกลาง
ไหนอันนี้เลย น่ากินมาก
ขนมปังเจ๊แม็กเว้ยเฮ้ยนะครับชวนมาช็อปของอร่อยพบกับเจ๊แม็กและก็ขนมปังอบสดจากเตา42ไส้
ค่ะ
ขนมจากของฝากราคาโดนใจนะครับมากมายหลายรายการนะครับขนมปัง25 บาททุกไส้ เซ็ตขายดีกล่อง10 ชิ้นนะครับ250 บาทคะไส้ได้ขนมปังอบสดจากเตาใหม่
โอ้
มีใหม่สด
ใส่ขาวใส่หวานมีหมดร้านนี้เขาดังมากแล้วก็มาที่ร้านนี้ดีกว่าพี่พศร้านนี้ดังมาก
บามิกาน้ำปลาหวานนี่
นี่อยู่ตรงพี่พศเลย
มะม่วงเบานะครับ
กะปิโหวกุ้ง
แล้วกะปิโวกุ้งมีส่วนผสมโอ้ยเยอะแยะไปหมดน้ำจิ้มเล็กทุกอย่าง100
ค่ะ
กรัมราคา30 บาทน้ำจิ้มใหญ่500 กรัม101 มะม่วงก็แค่ชุดละ100นะครับมะม่วงแก้วขมิ้นชุดละ60 มะม่วงเบาแช่อิ่ม
ค่ะ โอ้
เป็นกระปุกก็200แล้วก็101นะครับกล่องใหญ่ก็400ถึง400 กรัม 200 บาทนะครับมะม่วงเบาแช่อิ่ม500
ค่ะ อืม
กรัม240 อ่ะก็ไปดูกันไปชิมกัน
อืม เป็นแพ็คอ่ะเป็นแพ็ค
ขอให้ชิมว่าเราชอบน้ำจิ้มยังไงกะปิโวอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่
มานี่เลยน้ำลำไยมิสเตอร์เบียร์นะครับ
โอ้
ร้อนขนาดนี้ต้องหาอะไรเย็นๆชื่นใจแล้วดูลำไยแน่นกระป๋องเลย นะครับที่อื่นไม่มีมีที่งานนี้งานเดียวงานลิ้นติดโปรแฟร์นะครับตั้งแต่
ใช่
25 เมษายนถึง 1 พฤษภาคมนี้
นี่ต้องลองชิมเลยนะคะ
นะครับที่ The Mall Rice Store บางกะปินะครับแล้วก็อย่าลืมไปดูดวงซื้อของครบ500ได้ดูดวงฟรีนะครับประจำวัน
500
ได้ฟรีป่ะ
ฟรีดูฟรีถ้าเกิด 500 บาทขึ้นไปซึ่งวันนี้อย่างที่บอกครับ
ฟรี 500บาทขึ้นไปเอาบิลไปโชว์ก็ได้ดูแล้วนะครับ
ใช่หมอเชอร์เปเวอร์นั่งประจำการอยู่แล้วตั้งแต่เที่ยงใครว่างก็ไปนะคะมีโปรทุกร้านราคาถูกดี เลิศมากงานนี้นะคะตั้งแต่วันที่ 25 เมษายนจนถึง 1 พฤษภาคมค่ะ
แล้วภายในงานนี้เขาอะไร World Gas อะไรใช่
ใช่ภายในงานเนี่ยเขามีการส่งเสริมด้วยพี่พศการแยกขยะแต่ละประเภทให้ถูกต้องจาก World Gas นะคะโครงการ
นะครับ
World Gas Zero Waste You ทิ้ง We Turn ค่ะเป็นการเปลี่ยนขยะไม่ให้สูญเปล่านะคะคือนำมากลับมาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะเพื่อโลกที่ยั่งยืนด้วยต้องบอกก่อนว่าในงานเนี่ยจะมี Food Waste Station นะคะหรือว่าจุดคัดแยกเศษขยะหรือว่าอาหารต่างๆเนี่ยและบรรจุภัณฑ์ที่ใช้แล้ววางไว้ประจำจุดต่างๆเลยเพื่อให้คนที่แบบเข้ามากินแล้วเนี่ยคือได้วางไว้ให้แบบถูกต้องโดยจะมีนะคะ
ขยะ ครับ
Green Mentor จากทาง World Gas เนี่ยคอยช่วยแนะนำและให้ความรู้ในการแยกขยะแต่ละประเภทนะคะแล้วก็ใช้งานให้ถูกต้องแล้วส่วนทาง World Gas เนี่ยเขาจะนำกลับไป Return กลับทำมาใช้ใหม่อะไรแบบนี้ก็คือทำให้โลกยั่งยืนด้วยเป็นกิจกรรมดีๆจาก World Gas ค่ะ นี่ดูสิดีมากเลยเห็นไหมกิจกรรม
นะ
จะมีแบบ Green Mentor มายืนแบบคอยดูแลพวกเราเลยในงานนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากกับงานแฟร์ที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นะคะลิ้นติดโปรแฟร์ 67 ที่ The Mall Lifestore บางกะปิตอนนี้มาชิมดีกว่าพี่พศพี่พศชิมอะไร
อ่ะ ชิมในนี่ไอ้น้ำลำไยมะ
น้ำลำนี่น้ำลำไยก็คุณต้องเปิดเลยลำไยสีทองนะคะมี2ไซส์
ลำไยแน่นๆนะคุ้มสุดคุ้ม
นี่เทใส่น้ำเลยนะคะ
แพ็กเกจง่ายๆ
ใช่ พี่พศชิมอันโน้น
เธอไม่ชิมขนมปังล่ะ
หนูจะชิมขนมปัง ขนมปังไส้อุ๊ยน่ากินทั้งนั้นเลยพี่พศหนูชิมขนมปังนะ
กินพริกก็ได้นะ
เดี๋ยวหนูจิ้ม <laughs> นี่ฉ่ำๆเลย
ลำไยอร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อย
ชื่นใจนี่จากเจ๊แม็กนะคะจากเจ๊แม็กเองต้องบอกเลยนี่โอ้โหดูสิ
ลำไยแน่นๆ
ใหญ่มากงานนี้เขาคัดแต่ร้านที่ดีนะคะแล้วก็แบบของคุณภาพนะคะราคาดีมาเต้าหู้ก็น่ากินไม่พอ
ฉันอยากให้เธอกินของเชฟบอลน่ะ
อยากกินไก่ เชฟบอลนี่ชื่อดังมากเลยนะ
อืม
หนูชิมมัสมั่นเลยดีกว่าหนูชอบต้องชิมเนื้อก่อน
แล้วฉันก็อยากให้เธอกินเต้าหู้อีก
ตู้ของดีแหมอยู่ตรงหน้าแต่ไม่ยอมกินเนาะ
อ่ะฉันส่งให้ ไม่ฉันไม่ชอบเพราะว่า
หุยมัสมั่นรสมากมัสมั่นดีมาก
ทาน ฉันไม่ชอบทานของทอดไง
หมูยอไงนึ่งพี่พอสกินหมูยอสักหน่อยไหมคะ
ไม่เอาเพราะฉันจะกินมะม่วงเพราะฉันแนวผลไม้
มีรสกะเพราด้วย ต้องบอกก่อนนะคะอย่าลืมนะคะเชิญชิมช้อปชิลนะคะมาที่ลิ้นติดโปรแฟร์ 67 นะคะที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปินะคะ ตั้งแต่วันที่ 25 เมษายนจนถึง 1 พฤษภาคมนะคะที่ชั้น G
ตั้งแต่วันนี้เลยวันนี้มีไปเลยเนี่ยตอนนี้ไปเจออาหารเต็มไปหมดแล้วซื้อกลับไปกินตอนเย็น
ใช่ มีโปรโมชั่นทุกวัน มีโปร
ใครหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ไปเดินเล่นกันที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ
ใช่
ก้องซด พชร์มู
คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าบ้านอีกแล้วค่ะไม่ใช่วันนี้ค่ะชาวก้องซด พชร์มูค่ะก๊อฟแก๊ปพามาที่บ้านสุวรรณบัญชาอีกเช่นเดิมค่ะซึ่งเราเคยพามาหาอาจารย์ยักษ์แดงในครั้งแรกแล้วนะคะแต่วันนี้เนี่ยก๊อฟแก๊ปจะมาให้อาจารย์ยักษ์แดงเนี่ยพูดถึงเคล็ดลับค่ะในการที่จะทำให้คนเนี่ยมีเรื่องติดขัดทั้งเรื่องโชคลาภการเงินเนี่ยทำอย่างไรนะคะให้กลับกลายมาดีขึ้นรวมถึงพิธีการลงนะที่ฮอตฮิตมากนะคะฮอตฮิตมานานแล้วค่ะแต่วันนี้ก๊อฟแก๊ปเนี่ยจะมาให้อาจารย์ยักษ์แดงค่ะได้ลงให้กับก๊อฟแก๊ปค่ะเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะตอนนี้ค่ะไปหาอาจารย์ยักษ์แดงข้างในดีกว่าค่ะ จากครั้งที่แล้วนะคะที่ก๊อฟแก๊ปได้มาที่บ้านสุวรรณบัญชาแห่งนี้นะคะแล้วก็ได้มากราบไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะพร้อมกับได้มาพูดคุยกับอาจารย์ยักษ์แดงนะคะวันนี้ต้องขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งดีกว่า
ครับ สวัสดีครับ
เมื่อกี้ยืนกันอยู่หน้าบ้านแล้วอันนี้คือเข้ามาด้านในแล้วนะคะแล้วก็ได้มากราบไหว้นะคะองค์เทพต่างๆเหมือนเดิมเหมือนครั้งที่แล้วเลยแต่ทีนี้เนี่ยเทปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงนะคะการดูดวง
ครับผม ครับ
ของอาจารย์ยักษ์แดงเนี่ยอาจารย์ยักษ์แดงดูดวงให้กับลูกศิษย์หรือผู้ที่เข้ามาติดต่อเนี่ยด้วยวิธีไหนคะ
หลักๆ คืออาจารย์ใช้การทักจากการได้เซนส์จากท้าวเวสสุวรรณหรือท่านพ่อยักษ์แดงครับ ใช้คำว่านิมิตในเรื่องของการเห็นภาพบ้าง เห็นคำพูดหรือท่านพ่อสื่อสารเป็นวลีสั้นๆ สิ่งที่อาจารย์เป็นพรสวรรค์อย่างแรกแล้วลูกศิษย์ชอบมากก็คือ การแนะนำให้ไหว้เทพที่เหมาะกับคนคนนั้น ไหว้แล้วถูกจริต ไหว้แล้วได้พรง่าย หรือใช้คำว่าสายตรง สายตรงคือท่านคุ้มครองอยู่แล้ว ก่อนที่เราจะไหว้อีก
แสดงว่าอาจารย์ยักษ์แดงนี่คือแบบเจอคนปุ๊บก็สามารถที่จะทักได้ด้วยสื่อที่มีอยู่เลยแล้วก็ทักออกมาเลยด้วยเป็นคำพูดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โดยที่เหมือนเป็นการเหมือนกับว่าพูดในทางที่แบบว่าให้เขาไปทำเพื่อให้ดวงดีขึ้น
ก็คือการเริ่มปรับพื้นฐานที่บอกไป ทุกคนน่ะมันจะมีในเรื่องของกรรมเก่ากรรมใหม่กรรมใหม่คือทำในชาตินี้กรรมเก่าคือของเก่าที่มีตั้งแต่อดีตชาติเราจะต้องค่อยๆปรับสมดุลครับ
อุ๊ยอาจารย์พอพูดถึงเรื่องกรรมกรรมนี่เวลาที่ฟังมาแล้วเขาบอกมีการตัดกรรมได้จริงนี่ตัดได้จริงไหมฮะอาจารย์
ความเชื่อของอาจารย์ตัดไม่ได้ครับ
เพราะว่าอะไรคะอาจารย์
เพราะว่า ถ้ามันตัดได้ง่ายขนาดนั้นทุกคนก็พร้อมจะทำความผิดเสมอเพราะเราจะไม่รู้จักสำนึกพอง่ายปุ๊บทุกคนไม่มีใครอยากอยู่ในกฎเกณฑ์หรอกครับไม่อยากทำถูกต้องใช้คำว่าหมดกรรมได้สำหรับอาจารย์นะหมดกรรมได้ด้วยการทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยการขอโทษเขาแล้วเขายอมอโหสิให้ แต่ถ้าเราอยู่ดีๆเราจะไปขอตัดเนี่ยมันง่ายเกินไปครับ
โอ้โห ค่ะโอ
มันจะดูไม่รับผิดชอบเท่าไหร่
้ อันนี้คือในมุมของอาจารย์ยักษ์แดงและทีนี้นี่นะครับมันจะมีความเชื่อค่ะเรื่องการลงนะหน้าทองลงนะตามจุดต่างๆเลยอยากถามอาจารย์ยักษ์แดงนิดนึงค่ะว่ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับการลงนะอย่างไรบ้าง
ใช่ครับ การลงนะเนี่ยในความเชื่อของอาจารย์คือการได้รับแรงครูครับเป็นการส่งผ่านพลังงานจากครูบาอาจารย์ที่เรานับถือเป็นการเสริมดวงอย่างหนึ่ง
อืม
ด้วยการบริกรรมคาถาด้วยการใช้แผ่นทองเป็นสื่อกลางในการบริกรรมคาถาเข้าสู่ร่างสังขารหรือร่างกายเรา
อื้อฮือ
วิธีลงนะของบ้านสุวรรณชาหรือของอาจารย์ยักษ์แดงเนี่ย มันจะคือการลงนะเพื่อเสริมเมตตามหานิยม เสริมในเรื่องของให้คนให้โอกาสเราให้คนฟังเรามากขึ้นให้คนเอ็นดูเรามากขึ้น
อืม แล้วอาจารย์ยักษ์แดงค่ะเวลาเราจะลงนะเลือกลงนะกับอาจารย์หรือว่า
ครับ
ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราควรจะต้อง
ครับ
สังเกตตรงไหนครับว่าที่นี่คือเหมาะกับเราหรือว่าอันนี้คือของจริง
โดยพื้นฐานเนี่ยอาจารย์เชื่อให้มองในเรื่องของความเหมาะสมก่อนการลงนะมันสามารถทำในสถานที่ที่เปิดได้ดังนั้นอย่างบ้านอาจารย์เนี่ย ห้องเป็นกระจกใสครับการลงนะเราสามารถให้คนเห็นว่าเราทำอะไรอยู่อันนี้คือความปลอดภัยของคนที่มาพื้นฐานก่อนเราจะต้อง ไปในสถานที่เรารู้สึกว่าปลอดภัยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเตือนท่านผู้ชมด้วย2การลงนะเราจะต้องรู้จักอาจารย์ท่านนั้นพอสมควร
ผู้ที่ควรจะต้องมาลงนะควรจะต้องแบบมีอายุไหมคะหรือว่าควรจะต้องอยากทำด้านไหนถึงควรจะมาลงนะ
สำหรับบ้านอาจารย์ อาจารย์เน้นในเรื่องของการต้องการความเมตตาเพื่อใช้ในการทำงานครับอาจารย์มีคนที่ลงนะอายุน้อยที่สุดคือ7ขวบน้องเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ครับเพราะฉะนั้นเขาต้องการเรื่องเมตตามหานิย้มต้องการโอกาสในการทำงานเราจะดูความเหมาะสมว่าคนคนนั้นเอาไปใช้ประโยชน์ได้หรือเปล่า
โอ เข้าใจละ ว่า อันนี้ก็คือคนทางบ้านก็อาจจะทราบแล้วนะคะว่าใครที่ควรจะมาลงนะนะคะแล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่ขึ้นนะคะทำอะไรก็แบบจะดีก็ไม่ดีจะแย่ก็ไม่แย่นะคะจะปังก็ไม่ปังหรือมีปัญหาติดขัดด้านการเงินเนี่ยอาจารย์ยักษ์แดงมีวิธีการแนะนำไหมคะ
ถ้าถามอาจารย์ในส่วนนี้คือพื้นฐานครับไม่ต้องใช้อะไรเลยใช้การสวดมนต์ครับพื้นฐานเราติดขัดเนี่ยมันเกิดจากกรรมเก่าหรือกรรมในชาตินี้นั่นแหละดังนั้นพื้นฐานถ้าเราเป็นชาวพุทธนะครับอาจารย์อยากรบกวนให้ฝึกสวดมนต์ครับแล้วแผ่เมตตาระหว่างแผ่เมตตาให้นึกถึงเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาของตัวข้าพเจ้าที่เคยทำผิดกับพวกท่านไว้โปรดเมตตารับบุญนี้
อืม
แล้วโปรดอโหสิกรรมให้เราด้วยขอให้เราดีขึ้นขอให้พวกท่านเมตตาเปิดทางให้เรามีเงินมีงานที่ดีเรามีเงินมากขึ้นเราจะทำบุญเยอะขึ้นใช่
ทีนี้เนี่ยต้องถามอาจารย์ยักษ์แดงนิดนึงถ้าเกิดมาที่บ้านสุวรรณบัญชาเนี่ย
ครับ
นอกจากจะมาลงนะแล้วยังมีด้านอื่นไหมคะที่อาจารย์ที่จะดูแลลูกศิษย์ที่เข้ามา
การเสริมดวงของอาจารย์มี 3-4 ขั้นตอนใหญ่ๆครับอันดับแรกคือให้คำแนะนำเรื่องดวง
ค่ะ
2 คือการลงนะเสริมดวงไม่ว่าจะเป็นลงนะหน้าทองเขียนยันรวยที่มือก็คือณทองคำรวยที่มือเปิดทรัพย์เปิดโชค 3 คือเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มงคลครับเพื่อให้เขาสามารถมีสิ่งแวดล้อมหรือพลังงานที่ดีขึ้นได้ 4 อาจารย์ดูฮวงจุ้ยด้วยครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นก็จะมีลูกศิษย์ที่เป็นเจ้าของธุรกิจที่เขาอยากให้เราไปปรับในเรื่องของออฟฟิศให้เขา
ถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านที่สนใจนะคะสามารถนะคะติดต่อค่ะทาง add ไลน์นะคะ @ยักษ์แดง198นะคะเพื่อมาสอบถามมาสถานที่แห่งนี้หรือว่ามาปรึกษานะคะด้านการดูดวงลงนะหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขบัตรต่างๆของคุณนะคะเป็นเฉพาะเลยที่อาจารย์จะ
อือฮึ ใช่ครับ
ให้คำปรึกษา
ใช่ครับ
นะแล้ววันนี้ค่ะก็สนใจเรื่องการลงนะมากอาจารย์ค่ะอาจารย์อยากจะแบบลงให้หนูหน่อยได้ไหมอ่ะ
ครับ ยินดีครับ
หนูอยากจะมีแบบนะเมตตาที่ดี
แต่สิ่งที่อาจารย์อยากลงให้ก๊อฟแก๊ปวันนี้คือเราเป็นในลักษณะของพิธีกรดาราเราต้องเจอผู้คน อาจารย์อยากลงสาริกาลิ้นทองครับแปะหน้าผากเพื่อให้คนเห็นเขาเมตตาให้งานก๊อฟแก๊ปเยอะๆแปะที่ลิ้นหนึ่งแผ่นเพื่อให้เราพูดแล้วคนฟังเราเราทำพิธีกรคนจะต้องอยากฟังเราแปะที่มือเพื่อทำงานเสร็จรับตังค์
ปังเลย อุ้ยขนลุกเลยค่ะอาจารย์ วันนี้ค่ะเต็มอิ่มมากนะคะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมเนี่ยมาดูวิธีการลงนะของอาจารย์ยักษ์แดงที่บ้านสุวรรณบัญชาแห่งนี้นะคะแต่ตอนนี้เราต้องลากันไปแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพไปด้วยเนาะต้องขอขอบคุณอาจารย์ยักษ์แดงมากๆเลยนะคะที่ให้แก๊ปกับทีมงานก้องซดพชร์มูได้เข้ามาที่บ้านสุวรรณบัญชาอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับ ได้ครับ ขอบคุณเช่นกันครับ ขอบคุณมากครับ
วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่เทปหน้านะคะกับก้องซดพชร์มูวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดพชร์มู